จับพวงมาลัยหน่อยเร็ว มันไกลไปเปล่า
อ๋อโยกแรง
มันยืนได้ มันยืนได้
อ่ะน้องยืนดิเออน้องยืนนะเออจับไว้เออจับไว้นะเออจับไว้นะเออเออเก่งจังเลยเก่งจริงๆเลยเก่งจังเลยเออเออเฮ้ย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 
ยืนแล้วอ่ะ ยืนไหมอะลูก
เออ
รถน่ะไม่ใช่เรือ เอาหัวโขกหัวโขก
เดี๋ยวนะได้บ้างไหมเนี่ย
ได้
เหนื่อยนะกูเนี่ย
ยิ้ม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 ให้ daddy หน่อย
อุ้ยหัวแดงเลยแป๊บเดียว
โอ้หมดแล้ว
หมดเวลาหมดเวลาแอคแล้วโยกมันหลอกตัว
ดูหัวเราะหัวเราะหัวเราะเออชอบใจรถหยุดแล้ว